สวัสดีครับ ทนายพรรค เม่นบางผึ้ง สำนักกฎหมาย STP Inter Law วันนี้ จะวนมาพูดเรื่องกัญชาอีกแล้ว เออ เรื่องนี้มันเป็นเรื่องใหม่บ้านเรา แล้วก็มีหลายๆประเด็นที่ ตกหล่นไปบ้าง หรือว่า อัปเดตข่าวใหม่ๆเข้ามาเรื่อยๆ ก็ไม่อยากให้ใครต้องพลาดตรงนี้ เพราะขนาดนักกฎหมายเองมันก็เป็นเรื่องใหม่ แน่นอนว่าสำหรับประชาชนสำหรับคนทั่วไป มันยิ่ง ใหม่มากๆเลย เออ มันเป็นเขาเรียกว่าอะไร ของของไม่เคยถูกกฎหมายเนาะ กัญชา ตอนนี้ก็เลยเขียนขายเต็มบ้านเต็มเมืองหมดแล้ว ผมเนี่ยบ้านอยู่ลำลูกกาเส้นหทัยราษฎร์ เวลาเข้าไปทำงานกรุงเทพก็จะ วิ่งผ่าน เส้นเทพารักษ์เส้นตัดใหม่ เนี่ย เส้นนี้ผมกับเพื่อนเรียกมันว่า เส้นขายผลิตภัณฑ์เกษตร มีฤดูผลไม้อะไร ออกมันก็จะมากองกองขายกันข้างทางเต็มไปหมด ตอนนี้มันก็กัญชาขายกันเกลื่อนแหละ เอาเป็นว่า พอมันเปิดเสรีเต็มรูปแบบคนก็ เหมือนจะ ใคร่ค้าก็ค้า ใคร่ขายก็ขาย ใครจะวิจัยจะทำอะไรก็ทำ ปัญหาคือ เมื่อวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม หกห้า ที่ผ่านมาเนี่ย ไม่กี่วันนี้เองก่อนหยุดยาว ทางสาธารณสุขเนี่ย ได้ยื่นหนังสือเพิ่มเติม แต่อันเนี้ยมันเป็น ไม่เรียกว่าคำสั่งเขาเรียกว่าขอความร่วมมือ เนื่องจากมันมีกฎหมายอยู่แล้ว <coughs> สาธารณสุขส่งหนังสือไปให้ผบตรหรือ ผู้บัญชาการตำรวจ ก็ส่งไปว่า ให้บังคับใช้กฎหมายกัญชาเนี่ยอย่างเคร่งครัด แล้วก็ให้จับทันทีสำหรับ ผู้ที่ ค้าขาย หรือทำวิจัยกัญชา อย่างผิดกฎหมาย โดยตัวเนี้ย ผมเคยพูดแล้วใช่ไหมว่า ไอ้ ตอนเนี้ย คนเสพ อย่าเรียกเสพคนคนใช้ กฎหมายเรื่องการใช้หลักๆมันเหลืออยู่หน่อยเดียว มันเหลือแค่ อายุ ยี่สิบ ปีขึ้นไป ยี่สิบ ปีขึ้นไป กับไม่ใช่คนมีครรภ์ กฎหมายเรื่องการขาย อนุญาตให้ขายแล้ว แต่ห้ามขายเพื่อให้เด็ก ยี่สิบ ปีขึ้นไป ไม่ถึง ยี่สิบ ปี เด็กต่ำกว่า ยี่สิบ ปีห้ามซื้อนั่นแหละ คนขายห้ามขายให้ คล้ายๆบุหรี่ แล้วก็ห้ามขายให้คนมีครรภ์ สองอย่างนี้ และคนสูบก็ห้ามสูบในที่สาธารณะ ต้องไปแอบสูบกันหลังบ้านตัวเอง หรือว่าในบ้านตัวเอง ห้ามมาสูบในสวนสาธารณะ หรือว่าที่ที่คนทั่วไปควรจะเข้าถึงเป็นที่ที่สาธารณะเป็นแชร์กันมันก็เหมือนบุหรี่นั่นแหละ ตัวนี้คล้ายๆบุหรี่และกัญชานี่ก็ reduce จากยาเสพติดประเภทห้า ไปเหลือประมาณบุหรี่นะ เอาเป็นว่า ตัวนั้นก็ตัวนั้น แต่ตัวนี้เรื่องที่มีปัญหาคือคนไม่มาจดทะเบียนใบอนุญาต กัญชาเนี่ยมันจะมีใบอนุญาตอยู่สองอัน ใบอนุญาตศึกษาวิจัย อันเนี้ยราคาใบอนุญาตปีละ สามหมื่น บาท ในการที่จะทำการศึกษาและวิจัยกัญชา ปีต่อปี ก็คือราคาต่ออายุก็ราคาเนี้ย สามหมื่น แล้วก็ใบอนุญาตเพื่อส่งออกจำหน่ายแปรรูป อันนี้จะใบละ สองหมื่น บาท ปีต่อปีเหมือนกัน ก็คือปีหน้าก็อีก สองหมื่น บาท ถ้าจะค้าขายจะส่งออกหรือจะแปรรูป จะกลายเป็นน้ำกัญชา แปรจากใบเป็น เป็นทอด หรืออะไรก็ตาม แปรรูปนี่คือเอา เอาใบมาทำอะไรก็เรียกว่าแปรรูปทั้งหมด เอาเป็นว่าถ้าจะขายต้องมีใบอนุญาตราคา สองหมื่น ที่ว่านี้ต่อปี ไม่ใช่กูอยากขาย กูก็เอากัญชามากองที่พื้นเขียนว่ากิโลละเท่าไหร่ กูขายกัญชา <coughs> อย่างที่ผมบอกว่า เฮ้ย มันเปิดเสรีจริง แต่ว่ามันก็ยังมีกฎระเบียบข้อบังคับ ยิบย่อยเช่นเดียวกับการค้าขายอย่างอื่น โดยผู้ไม่ได้จดทะเบียนแล้วค้าขายหรือว่าวิจัยเนี่ย มีความผิดนะครับ โทษอาญาด้วย คุกไม่เกินหนึ่งปีปรับไม่เกิน สองหมื่น บาท สรุปว่าไอ้หนังสือที่สาธารณสุขส่งให้กับทางผบตรเนี่ย ก็คือกำชับกฎหมายข้อนี้ เห็นใครขายให้จับด้วย ใครขายมีใบอนุญาตไหม แม่ค้า แม่ค้าขายกัญชา มีอนุญาต มีใบอนุญาตหรือยัง ไม่มีก็ต้องจับ หลักๆก็คือให้จดทะเบียนให้ถูกต้องตามกฎหมาย ก็อย่างว่ามันก็ จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายแล้วมันก็จะได้มีภาษีมีค่าลงทะเบียน ผมไม่รู้ว่าเขาอยากจะเก็บเล็กเก็บน้อยพวกนี้หรือเปล่า แต่ว่าหลักๆแล้วคือปีละ สองหมื่น และถ้าวิจัยก็ สามหมื่น บาทตามนี้ ก็ นี่แหละหลักๆแล้ว เราเอาตรงนี้มาเพิ่มเป็นประเด็นว่า เฮ้ย ไอ้คนที่มันวิจัย ไอ้คนที่มันขายที่มันแปรรูปเนี่ย มันยังไม่จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายกัน ก็ วิธีจดทะเบียนเดี๋ยวผม ลงให้ใต้คลิปแล้วกัน เอาเป็นว่า คลิปนี้ก็มาตอกย้ำกันอีกทีว่า เฮ้ย เรื่องมันมีประเด็นเว้ย คนไปค้าขายกันเสรี จนเกินไปหรือเปล่า <coughs> เพราะอย่างที่เห็นว่า ก่อนหน้านี้มีเด็กมีผู้ใหญ่ มีหลายๆคนนั่นแหละ มีหลายๆเคสที่ว่า เสพกัญชาเกิน เกินพอดี ทุกอย่างอะเกินมันไม่ดีทั้งนั้นแหละ จะน้ำตาลมากไปก็เบาหวานก็อ้วน จะแหม พูดมาก็เข้าตัวเลยเนาะ จะบุหรี่ก็มะเร็ง จะเหล้าก็ ก็ สุราเรื้อรัง ตับแข็งไตวายก็ว่าไป ทุกอย่างมันมีข้อเสียของมันหมด ใช้เกินตัว อย่างที่บอกว่า สุดท้ายก็ ให้ ใช้แต่พอดี คน คนใช้ก็ใช้อย่างมีสติเนาะ ไม่ใช่ว่ามันเพลินก็ ต่อเรื่อยๆ ต่อเรื่อยๆ เอาเป็นว่า ไม่มีอะไร วันนี้ มาอัปเดตข่าวกัญชานิดนึง ก็ เตรียมหนีเที่ยวแล้วเนี่ย เห็นชุดไหม <laughs> สี สีสดใสเลย งั้นวันนี้ ขออนุญาตฝากไว้เพียงเท่านี้ ไม่รบกวนเวลาพักผ่อนทุกคนและวันหยุดยาวเนาะ เอ๊ะ วันนี้หลายท่านอาจจะไม่หยุด แต่ว่าผมทำงานกับศาล ศาลหยุดยาวผมก็หยุดยาวเหมือนกัน โอเค ชอบคลิปนี้กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน แล้วก็อย่าลืมแวะมาคอมเมนต์ทักทาย สวัสดีกันใต้คลิปด้วย มีคำถามอะไรถามไว้เลย หรือใครได้ไปเที่ยวไหนวันหยุดยาว แวะมา เล่าให้ฟังให้อิจฉาบ้างเนาะ สำหรับวันนี้ขออนุญาต สวัสดีครับ